Hold up.
มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง NOLIMIT Slot นะครับช่องของเราโนหนึ่งในเรื่องการปั่นสล็อตอยู่แล้วนะวันนี้พามาเล่นเกมสนุกสนุกกันจากค่ายเกม PG นะครับวันนี้ ไม่มีอะไรมากไปเข้าเกมกันเลยกับเส้นทางมาจองนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นี่เข้าเกมมาหน้าเกมสวยๆกันเลยนะครับมา จัดกันนี่แหละครับหมุนต่ำๆกันก่อนเลยนะครับ เป็นยังไงไม่คิดเยอะไม่คิดเยอะ เฮ้ยเข้าอ่ะเข้าไหมนี่แน่ตกใจหมุนฟรีล่วงมาอีกอย่างเงี้ย แต่ combo เข้าดีอยู่นะ เกมนี้ combo เข้าดีอยู่ คูณ5ไปครับแน่ combo สวยๆเลย combo สวยๆนะครับคูณ5ไป อย่าไปหยองครับอย่างเงี้ย บอกเลยว่าเล่นเรื่อยๆ เป็นยังไง เงินรางวัลไปครับ 121.40 นะครับโบโจ นี่พูดเป็นตัวเลขเลยนะครับ เล่นเกมนะครับไม่ได้มาใบ้หวยโจ สวัสดีวัยรุ่นเป็นยังไงคอมโบเข้าไปอีกแล้วสวยๆกันไปเลยตามท้องเรื่องนะครับ หมานจ้าคูณ3เลยนะครับ แตกเป็นเงินรางวัลก้อนโต 33.50 นะครับ เพิ่มหน่อยอัตราการหมุนนะครับของเรานะครับเล่นหนักๆมันซะหน่อยนะ แหมเล่นเกมทั้งทีเราก็มาทุ่มกันหน่อยนะโอ้โหเกมดีเกมแตกเกมแตกแบบนี้นะไม่เล่นได้ยังไงล่ะคอมโบก็เข้าดีอะไรก็เข้าดีไปซะขนาดนี้ อย่าไปหย่องครับ อย่าไปหย่องเป็นยังไงคอมโบคูณไป สวย สวยสวย สวยๆกันไปเลยนะครับ พอดีข้อจริงนะ สุดจู่เป็นยังไง287นะครับ287นะครับ โถมันหมานเลยรับทรัพย์รับทรัพย์นะเกมนี้เปิดหมุนเทอร์โบดีกว่านะเล่นมาสนุกสนุกแล้วเล่นมาช้าๆเรื่อยๆแล้วเปิดหมุนเทอร์โบนะครับ หมุนไวแน่นอนนะเวลาหมุนเทอร์โบนี่ล่วงไวหมุนไวเฮ้ย combo ก็ล่วงไวเหมือนกันมาโอ้โห รางวัลแตกไปอีกแล้วครับแหมซับใหญ่ซับใหญ่จริงๆ เป็นยังไงครับ ของจริงนะซับมันใหญ่ก็อย่างนี้แหละนะโอ้โหหมุนจะต่อเลยดีกว่าเฮ้ยเข้าตั้งแต่หมุนแรกเลยเหรอ เข้าตั้งแต่เริ่มหมุนเลยอะ นี่ มากระโชกจริงๆนะมากระโชกจริงๆ เป็นยังไงครับบอกแล้วเราช่องเรานี่โนหนึ่งนะครับเรื่องการหมุนสล็อตนะโห บอกเลยสล็อตแตกขามือครับแตกขามือนะครับแหมโนหนึ่งก็ไม่อยากจะคุยหรอกนะ เดี๋ยวจะมีคนหัวโนนะครับโอ้โหหมุนฟรีเข้าไปครับ ชนะรางวัลหมุนฟรีไปนะครับ12ครั้งนะ เริ่มกันเลยเป็นอัตราที่ดีมากเลยหมุนฟรี12ครั้งนะครับ อยู่กระโชกแบบหมุน12ครั้งนี้จะได้ไปเท่าไหร่เงินรางวัลนะเอาเรื่องนะก็ไปลุ้นกันตามไปกันนะตามท้องเรื่องแหละ รอเกลอรอนานเป็นยังไง แกงคอยอยู่นะครับเป็นยังไงคอมโบสวยๆเป็นไงวัยรุ่นโอ้โห เล่นเกมอย่างนี้นะครับบรรจุเล่นกับช่องเราเป็นไง NOLIMIT SLOT นะครับ NOLIMIT SLOT จัดให้โอ้โหแตกเป็นแตกไหลเป็นไหลนะครับขนาดอยู่ใน free spin นะอยู่ในหมุนฟรีนะครับยังแตกขนาดนี้ยังได้ขนาดนี้เลยเอาดี โอ้ ที่พูดมาไม่ได้โฆษณาเกินจริงนะครับไม่เชื่อลองเข้ามาเล่นกันได้นะครับ บอกเลยว่ามันแตกจริงแตกดี เอาโจวัยรุ่น แล้วเราก็ไม่เชื่อซะด้วยดิ ไม่เชื่อเราก็เลยมาลองเล่นนี่ไงเหมือนผมมาลองเล่นนี่แหละตอนแรกผมไม่เชื่อนะพอลองมาเล่นดู เอาจริงมาช่องเราลองเล่นมาหลายค่ายนะเจอค่าย PG ไปมาเล่นเกมไปหลายเกมอยู่นะมาเจอเกมนี้ก็โอเคอะรู้เรื่องอะครับ เข้าดีอะมันหมานะ โอ้ยเป็นยังไงเงินรางวัลรวมไปนะครับ ดูเงินรางวัลรวมซะก่อนนะครับไม่ได้โม้นะ เป็นยังไง โอ้รับเงินรางวัลนะแล้วเราก็ไปกันดีกว่านะผมไม่อยู่นานนะครับโอ้โหเราก็ต้องมีหน้าที่กันไปต่อนะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับกับช่อง NOLIMIT SLOT นะครับบ๊ายบายแล้วพบกัน